แม่เหรอไหนบอกจะไปติวหนังสือที่บ้านเซเลน่า กลับบ้านเดี๋ยวนี้ บอกแม่ว่าจะไปติวสอบไงยะหนูแค่อยากจะสนุกอะ มันง่ายเกินไปแล้วนะชีวิตหนูไม่ง่ายเหมือนแม่นะแม่เป็นเธอจะท็อปทุกวิชาเลยล่ะแม่น่าเบื่อชีวิตแม่ก็น่าเบื่อ หนูไม่อยากเป็นเหมือนแม่ ไปนอนไป เพราะแบบนี้ไงพ่อถึงทิ้งแม่หนูเกลียดแม่ ฝันดีเซล่า ฮะนาฬิกามาจากไหนอะ ทำไมฉันอยู่ในห้องเซล่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไอ้หน้ากากประหลาดนี่คืออะไร ฉันแก่มากเลย ทำไมฉันเป็นเธอ นี่ว่าแม่แก่งั้นเหรอ หนูเป็นแม่ไม่ได้อะหนูมีเดทกับเน็ตวันนี้ ว้าวดูสิว่าแม่ทำอะไรได้เนี่ยโอ้ทำไมมันเจ็บชะมัดเลย ร่างนี้อ่อนเพลียวซะอ้า ข้อความจากลิลลี่เหรอ ไม่นะแม่มีประชุมกับ partner จากนิวยอร์กวันนี้ด้วยอ่ะใจเย็นหนูจะไปประชุมแม่ก็อย่าทำเดทของหนูพังล่ะ เดทเหรอลูกมีสอบวันนี้นะอย่าทำพังนะอีกอย่างอย่าคุยกับใครล่ะเป็นไปไม่ได้หรอกมีไอเดียอื่นไหม โอ้เด็กสมัยนี้ก็เป็นแบบนี้เหรอ
อ้าวสเตลล่า สวมชุดอะไรของเธออะวินเทจหรือไง เอ้านั่นอีวี่มาสนุกกันเถอะ ไงกระโปรงสวยดีนะ
เฮ้ยทำอะไรของเธอแกล้งคนอื่นมันผิดนะ
เป็นบ้าอะไรของเธอนี่มันงานอดิเรกเรานะ
ขอโทษเธอเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นฉันจะโทรฟ้องแม่เธอ
ฟ้องแม่ฉันเหรอโอ้งั้นฉันจะบอกแม่เธอดีไหมล่ะว่าซัมเมอร์เธอไม่ได้อยู่บ้านฉันน่ะแต่เธออยู่ที่ห้องเจคอบ
ฮะ เธอถูกลงโทษตลอดชีวิต เรียนแค่นี้มันยากตรงไหนเนี่ย
ไม่คิดแล้วว่าเคมีมันจะเก๋ขนาดนี้
บู
ฮ่าฮ่าฉันก็มีถุงมือ
หายนะชัดๆแล้ว
แค่เพิ่มผสมและการทดลองก็ใกล้สำเร็จแล้ว เย้ได้ผล ว้าวเก่งมากเลยเคท
จิ๊บจอย เธอถูกลงโทษตลอดชีวิต ฉันทำอะไรลงไปอีกอะ
สวัสดีค่ะพร้อมหรือยังคะ
เยี่ยมว้าวกาแฟ
เดี๋ยวค่ะคุณดื่มนมไม่ได้นี่ วันนี้ท่านประธานได้เข้าประชุมกับเราเราจึงจะขออธิบายกลยุทธ์แผนการตลาดรูปแบบใหม่
คุณครับ สบายดีไหมเนี่ย
ขอเชิญหัวหน้าฝ่าย พี อาร์ คุณนายเดวิส
โอ้ยพังแล้ว เธอโกหกแม่เพื่อที่จะอยู่กับผู้ชายตลอดปิดเทอมฤดูร้อนเหรอหนูเปล่าเกิดอะไรขึ้นอะโกหกสักทีแม่เบื่อพฤติกรรมแย่ๆของลูกโกหกต่อหน้าแม่และทำลายดีลงานใหญ่ของแม่แม่ก็ทำลายความสัมพันธ์ของหนูในวันแรกที่โรงเรียนพอละ เอาละเราต้องกลับคืนร่างเดิมแม่มีแผนแล้ว แน่ใจนะว่าจะได้ผลน่ะมีแผนที่ดีกว่าไหมล่ะ
สเตลล่าโอเคไหมเนี่ย คุณเดวิสครับ
สวัสดีเนท
จะลืมไปเหรอคืนนี้เราจะไปเที่ยวกันน่ะฉันกลับก็ได้
ไม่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 เขาจะไป ได้โปรดละโอเคเนวิลเนท เออใช่เนท อย่าทำพังนะเขาคือหนุ่มฮอตที่สุดในโรงเรียนเลยล่ะ นี่คือเดทที่ลูกสาวฉันตั้งตารอเหรอเนี่ย คุณพระ
ฮะ
อ้าวเปล่าเปล่าเปล่า
Yes! Yes! นี่ ฉันรอวันนี้มานานแล้วรู้ไหม ฮะ
กล้าดียังไงคิดว่าฉันเป็นของตายเหรอยะ
เป็นอะไรไปเนี่ย
ถ้าอยากคบกับฉันน่ะนะนายต้องซื้อดอกไม้ให้ฉันพาฉันไปร้านอาหารดีๆแล้วก็ ทำความสะอาดห้องด้วยไอ้หมูอ้วน
ไอ้หมูอ้วนเหรอ ไม่มีใครเรียกฉันแบบนี้มาก่อนเลยอะ
ห้ามคบผู้ชายอีกรสนิยมลูกแย่มาก ทำอะไรของเธอ ใจเย็นนะรู้ไหมว่ามันยากที่จะคุมน้ำหนักในวัยนั้นน่ะ ชิวนะ เดทเป็นไงบ้าง ไอ้หนุ่มนั่นน่ะอย่างกับหมูไม่ให้เกียรติผู้หญิงซะเลย แม่ นี่แม่ทำเดทของหนูพังเหรอ ก็แค่บอกให้หัดเคารพคนอื่นซะบ้างอะนะ พรุ่งนี้เราจะหยุดอยู่บ้านและตัดสินใจกันว่าจะทำยังไงต่อไปไม่มีทางอ่ะหนูต้องไปปาร์ตี้ของเนทพรุ่งนี้ห้ามปาร์ตี้อีกนะไม่ว่าจะอยู่ในร่างแม่หรือร่างตัวเองเธอจะต้องเชื่อฟังแม่นะ ค่ะแน่นอน อึ้งอะไรอ่ะแม่ขอปลดปล่อย
คุณนายเดวิด
โอ้เน่เธอน่ารักจังเลย โอ้ก็แค่ฝันไป โอ้ยร่างแม่แทบจะพังเป็นเสียงเสียงเท้าก็ปวดมากเลย นี่ไปปาร์ตี้มางั้นเหรอ แต่งตัวอะไรล่ะเนี่ย เจ๋งมากเลยที่ซื้อเหล้าโดยไม่ต้องโชว์บัตรนะ นี่ดื่มมาเหรอใครสนนะเราไม่มีทางได้คืนร่างเดิมอยู่แล้ว แม่มีประชุมสำคัญพรุ่งนี้นะแม่ขาดไม่ได้อะ หนูก็มีสอบซ่อมพรุ่งนี้นะ อย่างแรกเราต้องช่วยกันนะแล้วค่อยมาหาทางออกทีหลังอะ ฮะ ถ้าเราใช้กลยุทธ์นี้เราจะสามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าหนุ่มสาวได้แล้วก็เพิ่มยอดขายได้มากขึ้นอีก
เยี่ยม
เยี่ยม
ไงสเตลล่า ฉันขอโทษนะฉันผิดไป มิตรภาพของเรามีความหมายต่อฉันเสมอ ฉันจะไม่บอกแม่เธอนะว่าตอนปิดเทอมเธอดื่มไซเดอร์คนเดียวทั้งแกลลอนน่ะ
แกลลอนเลยเหรอ
ไงสเตลล่า ผมอยากขอโทษที่ทำให้เดทของเราดูแย่ ผมไม่เคยเจอผู้หญิงแบบคุณเลย ผมเพิ่งจองโต๊ะที่ร้านเจ๊ไฝ ให้โอกาสผมอีกครั้งได้ไหม
ในที่สุดก็รู้วิธีเอาใจสาวสักทีนะเนทฉันจะโทรหานะ ลูกต้องไม่เชื่อแน่ว่าเกิดอะไรขึ้นมีเรื่องตั้งเยอะที่อยากจะเล่า
ลูกต้องไม่เชื่อแน่ว่าเกิดอะไรขึ้นมีเรื่องตั้งเยอะที่อยากจะเล่า
แม่ก่อนเลย ไม่ลูกก่อน
ดอกไม้จากเน็ตเหรอ
เขาขอลูกไปเดทอีกครั้งจริงเหรอ แล้วประชุมเป็นไง เขาเพิ่มงบให้ ฮะ เย้
เย้ขอบคุณ
ขอบคุณ แม่หนูขอโทษที่หนูพูดไป เป็นแม่ไม่ง่ายเลยอ่ะและไม่ใช่ความผิดแม่ที่พ่อทิ้งไป หนูรักแม่นะ แม่รักลูกเหมือนกัน ขอโทษที่คิดว่าชีวิตลูกมันง่ายเหมือนปอกกล้วยนะ ชีวิตวัยรุ่นมีอะไรมากกว่าเรียนอีกเยอะเลยอะแม่เราจะไม่ได้คืนร่างเดิมหนูดีใจที่ได้เป็นแม่นะ แม่ก็เหมือนกัน แม่คะ เซล่า เราทำได้
เราทำได้